มีอีกท่านหนึ่งถามมาบอกว่ากราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับผมมีข้อสงสัยอีกสองอย่างครับเมื่อก่อนผมเคยภาวนาแล้วเห็นแสงอยู่บ่อยครั้ง เหมือนมีใครเอาไฟมาส่องหน้าแบบนั้น บางครั้งผมเห็นจิตมันคุยกัน มีตัวหนึ่งถามอีกตัวหนึ่งตอบอีกตัวหนึ่งนั่งดู นี่มันเป็นอาการปฏิบัติที่ว่า ถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วเมื่อสติสมาธิ จากหยาบจะไปสู่ละเอียดเข้า นะมันประกอบกันไปหมดแล้วแหละแต่ยังไม่ถึงระดับอัปปนาสมาธิพวกฌาน พวกนี้ก็จะมีพวกนิมิต นะจะเป็นมารกับกิเลสมารขันธมารเทวบุตรมารไอ้พวกนี้พวกเทวบุตรมารอภิสังขารมารบุญก็ตามบาปก็ตามอะไรต่อมีอะไรเนี่ย นะมันก็จะมีการที่เราเข้าไปเห็นแสงเนี่ยคือนิมิตโอภาสนั่นเองเพราะจิตเราสติของเราละเอียด สงบ และก็ละเอียดปุ๊บบางคนก็เห็นแสงบางคนก็ไม่เห็น อาจจะ วิบากกรรมที่เคยทำมาเคยเพ่งกสิณมานะดูดวงไฟมาอะไรเนี่ยพอเราปฏิบัติไปพอไปถึงความละเอียดจุดนี้ไอ้สัญญาเจตสิกมันก็โผล่ขึ้นมา ทำให้เห็นเป็นแสงสว่างเป็นดวง เคยทำกสิณมา เนี่ยพวกนี้อย่างเช่นอโลกสิณกสิณแสงสว่าง นั่นแหละก็การที่เราเห็นเราก็เห็นเพราะว่าสติสมาธิเราถึงละเอียดถึง เราไม่ต้องไปสนใจนั้นเพราะว่าเราควรจะผ่านตรงนี้ไป นะไม่ควรจะเข้าไปติด นะแล้วก็บอกเห็นบ่อยครั้งเหมือนมีใครเอาไฟมาส่องหน้าแบบนั้นถูกต้อง เมื่อเราละเอียดถึงมันก็ได้มันก็เห็น นะบางคนก็ไม่จำเป็นต้องเห็นอาจจะมีความรู้สึก ตัวหลุดตัวลอยตัวโยกตัวโค้งนึกจะไปปิดไฟ มือมันก็หลุดไปจากมือในเนี่ยหลุดออกไปไปกดสวิตช์อะไรเงี้ยหรือถอดกายออกมานะ บางครั้งพอเนี่ยมันอาการบางครั้งผมก็เห็นจิตมันคุยกัน คือพวกนี้เป็นตัวพวกมันเป็นตัวสัญญาเจตสิกทั้งหมดที่มันมาประกอบกับจิต จิตก็คือจิตนั่นแหละ ตัวผู้รู้แหละถ้าเราแยกออก สิ่งที่มาประกอบกับจิตก็คือตัว นะเช่นสัญญาเจตสิกก็ดีสังขารปรุงแต่ง การปรุงแต่งทางกายการปรุงแต่งทางวาจาการปรุงแต่งทางใจ นะ เพราะนั้นจิตมันเข้าไปสัมผัสกับสัญญาสังขาร นะ ในขันธ์ห้าเนี่ยมันมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะถ้าเป็นฝ่ายสุขฝ่ายทุกข์ก็เป็นเวทนา นะ มีตัวหนึ่งถามตัวหนึ่งตอบอีกตัวหนึ่งนั่งดูนี่คืออาการของที่เราทำสติของเรา สมาธิของเราให้ละเอียด เราไม่จำเป็นที่จะต้องไป ทำไอ้สิ่งอย่างนี้แต่ถ้าใครจะทำสมถะแล้วมันก็ก็เราก็ค่อยพัฒนา จะเห็นแสงที่เอาไฟมาส่องบ่อยหน้าบ่อยบ่อยครั้งมีใครเอาไฟมาส่องหน้าสติสมาธิมันถึงถ้าเรารู้จักทรงอารมณ์ทรงอารมณ์เรื่อยๆมันก็จะค่อยๆแนบแน่นขึ้นไป นะแต่การทรงอารมณ์มันไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนอกจากมีวาสนาเดิมแล้วก็เข้าไปถึงปุ๊บมันสามารถทรงได้เลย นะครับมันก็เป็นการอยู่ที่เราฝึกกันแหละเหมือนกับทำซาลาเปาเนี่ย รู้สูตรแต่ยังทำไม่ได้แต่ว่าพอเราทำได้สักครั้งหรือผสมทำพระเครื่องเนี่ย ทำเท่าไรก็ไม่ได้พอตอนหลังนี่พอทำได้เนี่ยก็ทำได้เรื่อยๆแล้วก็พอทำได้เรื่อยๆแล้วทำบ่อยๆทำมากๆบ่อยๆไง เหมือนกับว่าเราจะตีลังกาทำหรือเราจะทำไปด้วยคุยไปด้วยมันก็เป็นเรื่องเป็นราวอันนี้เกี่ยวกับความเชี่ยวชาญชำนาญแล้ว อันนั้นเนี่ยอยู่ที่การที่เราเจริญเขาเรียกมีฉันทะมีความพอใจ ที่จะเราจะทำมีความเพียรที่เราจะกำหนด นะมีสติอยู่กับในสิ่งเหล่านั้น นะ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามีการไข้ควรว่า ทำไมพอทำอย่างนี้อารมณ์มันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยฌานมันตกหรือว่า ทรงอารมณ์อย่างนี้ นะ แม้กระทั่งข้อปฏิบัติภายนอกอาการ การกินการนอนการอาบน้ำการพูดคุยการหลีกเล่นการปฏิบัติอะไรแต่มีอะไรมันสัมพันธ์กันไปหมด แต่ถ้าเรามาเจริญสติปัฏฐานสี่เพื่อไปนิพพานแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เราเห็นถึงเราจะประคองขนาดไหนมันเป็นของไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าเราทำมากๆมันก็อยู่ได้ทรงได้ได้นานหน่อย แต่ถ้าเราเบื่อหน่ายเราเห็นทุกข์แล้วเราเจริญสติสัมปชัญญะแล้วก็เพื่อทำลายความยินดีไอ้สิ่งเหล่านี้ออกไป มันไม่เห็นก็ช่างมันถ้ามันเกิดความยินร้ายว่าทำไมไม่เห็นแต่เราจะปฏิบัติเพื่ออะไรปฏิบัติเพื่อนิพพานเราเราต้องเอาออกจากความยินดียินร้ายเนี่ยไม่ต้องไปสนใจใช้มีสติสัมปชัญญะ มันจะชำระล้างการยึดติดไอ้สิ่งเหล่านี้ออกไป โสมนัสโทมนัส อันนี้อาตาปีสัมปชาโนสติมามีสติอยู่กับสัมปชัญญะ ทำลายความยินดีร้าย ให้พินาศไป ไปนิพพานดีกว่า ถึงเราจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็ไม่ต้องไปสนใจเจริญสติสัมปชัญญะ ไอ้นี่มันเรื่องของของเรื่องของอัตตาเรื่องของโลกิยะทั้งนั้น นะถ้าวางอารมณ์ต้องให้เชี่ยวชาญชำนาญวางอารมณ์ต้องถูกส่วนมันถึงจะทรงอารมณ์ได้ดี แต่ถ้าขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย หมายถึงว่าเดี๋ยวหยาบเดี๋ยวละเอียดอย่างเป็นฆราวาสเนี่ยอ่ะอ่ะมันยากที่จะประคอง นะยกเว้นแต่มีวาสนาเดิม ถึงจะเก่งขนาดไหนอ่ะเมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้าเนี่ยเข้าสมาธิเนี่ยโอ้ยประคองได้ทุกอิริยาบถ ผลสุดท้ายพอหลายสิบปีเข้าคล้ายๆมันเจริญมาวัตถุเจริญขึ้นแล้วก็ระยะเวลานานขึ้นสังขารก็เสื่อมทรามลง นะสิ่งเหล่านี้เราปฏิบัติแค่ทุกข์กับความดับทุกข์กันนั้นเพราะว่ามันมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาแต่เราก็ยังทำอยู่ นะ เพราะฉะนั้นนี่หวังว่าคงจะเข้าใจนะเรื่องอาการต่างๆที่มันมาประกอบกับจิตมันมีต่างๆมานานานา ถ้าเราเจริญสติปัฏฐานสี่แล้วในฐานจิตเราจะเห็นว่า เราพิจารณาเห็นจิต ในจิตเนืองๆอยู่ เมื่อจิตประกอบราคะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่าน จิตเป็นฌานจิตตั้งมั่นจิตหลุดพ้นอะไรเราแค่รู้แล้วก็รู้ชัดแล้วก็เจริญสติสัมปชัญญะทำลายความยินดีร้าย นะอาการกายวาจาของเราที่ยิ่งไปกว่านี้ยังมีอยู่อีกไม่เพียงเท่านี้เราดูลมหายใจเราก็ดูให้มันละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันมีหลักอยู่แค่นั้นแหละ ส่วน เรื่องไอ้พวก ข้างทางเนี่ยอย่างที่ถามมาเนี่ยเห็นแสงบ้าง นะ ถอดกายบ้างจิตมันคุยกันบ้างอะไรเงี้ย นะมันเป็นเรื่องของส่วนตัวประสบการณ์ของบุคคลที่เข้าไปรู้ไปเห็นแต่ขอให้เราอย่าทิ้งหลักการเจริญสติปัฏฐานสี่คือมีสติสัมปชัญญะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราอาจจะถ้าเราไม่เคยเจอเราอาจจะเรียนรู้ ของแปลกๆใหม่ๆแต่เราอย่าทิ้งหลักเจริญสติสัมปชัญญะในฐานกายเวทนาจิตธรรมเพื่อ ให้หลุดจากอุปทานไอ้เหล่านี้อย่าให้เสียชาติเกิด อย่าเจริญแค่สมถะอย่างเดียวควรเจริญเข้าถึงวิปัสสนาด้วย นะมันจะได้รู้ กลอุบายที่มันจะมาหลอกล่อเราถ้าเรายึดสมถะอย่างเดียวเนี่ยมันหลอกเราไปเรื่อย ถ้าเราเจริญวิปัสสนาเราจะเห็นเนี่ยเราจะละอุปทานทั้งรูปทั้งนามเนี่ยมันจะมาหลอกยังไงก็หลอกไม่ได้แม้กระทั่งตนของตนเองยังหลอก ตัวกูยังไม่มีเลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะหลอกยังไงก็หลุด เราทำลายความยินดี ที่เข้าไปยึดติดและความยินร้าย ที่มันทำแล้วไม่ประสบไม่สมหวังให้หลุดออกไปให้หมดโดยการเจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะเห็นแค่ทุกข์กับความดับทุกข์พอ